โอเคเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าของที่ เซตล่าบอสของผมแล้วกันในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง หลังจากก้าวขาเข้าไปใน stat KVM บ้างแล้วเนาะก็คือออฟกาสเฮมที่เป็นต้านทานก็ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นในล่าบอสละกัน แม้กระทั่งการเปลี่ยนหมาไปเป็นแมงทอง stat ก็หายไป ของที่สวมใส่ก็จะเป็น เซตนี้ ดาบไฟ ใส่การ์ด Moonlight Haste พีโบแล้วก็ขนาด ออฟเป็นพรกิฟ อันนี้เป็นกิฟล้วนแล้วก็เป็นเชลฟิตแล้วก็เอเลียนเนาะ อุลตร้าแมน เสื้อผ้าเป็นการ์ดเลือดเนาะแล้วก็เป็นวิดยอนปนพร เสื้อผ้าเป็นมาริโอเนตแล้วก็วิดยอน รองเท้าเป็นเมอร์ฟี่จริงๆใส่โอดินได้ไหมได้ โดนบอสเบาลงใช่ แต่ผมไม่ขี้เกียจไปซื้อมันเปลือง รอเก็บแลกหอเอาฟรีๆไป เป็น เซตนี้ใส่การ์ดเลือด 30% 2 ใบ29 ใบหนึ่งอ่ะเป็นย่อน ประดับเป็นออฟเพนและนี่คือสิ่งที่ส่วนต่างที่ผมจะล่าบอสเบาลงก็คือผมไปการ์ดเทมละ1แถว ซึ่ง มันไม่ได้ช่วยในการล่าบอส คนที่ตัดสินใจจะไปการ์ดเทมคิดดีๆ เพราะว่าการที่ขยับไปที่กิฟเฟน การ์ดเทมมันถอยหลังมามันขาดทุน ถ้าอยากจะไปกลางๆก็ไปกิฟเฟนเป็น Final Head แล้วก็ถอดลด cooldown เล่นก็จะได้ damage ทั้ง KVM และล่าบอส อันนี้คือส่วนต่างที่ผมยอมรับได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ผมล่าบอสยากมาก เนาะ โอเค ซึ่งเพนก็เหลือแค่8ช่องแล้ว ใส่เด็กใส่พีโนมิน่า แล้วก็ <coughs> แล้วก็เจาะอีก3รู3รูแล้วก็เป็นเจาะนี่แล้วก็พีโนมิน่า เป็นทาริส110เพื่อใส่เซต110เนาะ เหมือนกันเพนแล้วก็พีโนมิน่า หัวใส่เนริส2ใบจริงๆตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นไฟ25ทั้ง2ใบเนาะ แต่ว่า ก็ตามนั้นแหละก็คือ ยังไม่มียัง drop ไม่ครบ อันนี้ลดไล่2ใบแล้วก็ไฟ2ใบจริงๆผมมีใบนึงแล้วแหละจะใส่นี่ก็ได้แต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยน2ใบเลยจะได้ใช้ใน KVM ด้วย โอเค stat ก็เป็นประมาณนี้วิส4,088เท่านี้ ค่าเพนอยู่ที่510เนาะ บวกกับ เนี่ย192 510ก็ประมาณ 700% พีโบอยู่ที่ 410% 414ค่าอื่นๆก็จะเป็น ธาตุไฟ112แล้วก็พวกขนาดเนาะตรงนี้ โอเค ก็จะมี skill สัตว์เลี้ยง อันนี้เห็นได้ชัดว่าผมไม่ได้มีค่า PBO ที่เท่าเดิมแล้ว ถ้าเป็นหมาผมแต่ก่อน PBO อยู่ที่ประมาณ100 เกือบ 110% PBO หายไปประมาณ 60% ซึ่งได้ค่า PVP มาก็ต้องยอมรับสถานการณ์นี้ ถ้าคิดว่าอยากล่าบอสจริงจังด้วยจะเก็บหมาไว้ก็ไม่แย่ แต่ก็ ส่วนตัวผมมองว่าผมทิ้งมันได้ โอเค stat ประมาณนี้ อัปเกรดประมาณนี้ นี่คือ skill ทั้ง3 skill ที่เพิ่มธาตุไฟ โอเค แล้วก็มีของบันทึก เหมือนเดิม Dex Vit เฮ้ย Dex เลือด Vit pbo ผมใส่ pbo นะตอนล่าบอส โอเค เงาใช้ตัวนี้เนาะ ไอตัวโล่ทองก็จะเพิ่ม max เลือด อันนี้ก็ทั่วไป อัพทั่วไป อันนี้ใช้ช่องที่2 ช่องที่2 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 โอเค จบเรื่องเงา ต่อไปเป็น skill set ผม auto แบบตีคนเดียว ผมจะ auto skill แบบนี้เนาะ เห็นไหมเป็น Earth Dive ตาม cooldown ที่ผมทำได้ ผมทำได้ 34 วินะ เนี่ย 34 วิ อ่ะฮะ ผมลองขอลองกินหน่อยสิ ผมจะไปถึง 36 ได้ไหม อ๋อ นี่กินอันนี้อยู่แล้วนี่หว่า มันไม่เป็นไร งั้นเอาแค่ 34 พอ โอเค ผมทำได้ประมาณ 34 วิ ซึ่งเกิดจากการที่กินอาหาร haste แล้ว ตัวเนี้ย เวล8 เวล10 เวล9เนี่ยคือ 34 วิ แต่ผมสามารถทำ Earth Dive ที่เป็น 40 ทิ้งไว้ด้วยตอนอยู่กับพระ พระจะมี skill Suffragium ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะเป็น cooldown 38 วิทันที ในการตั้ง ถ้ามีพระโอเปอร์เปิดเอฟเฟกต์ตรงนี้ เปิด Active Skill แล้วให้ใช้ตามลำดับ มันจะกระทืบรัวๆเลยตรงเนี้ย จริงๆช่องเดียวก็พอแต่ผมใส่2ช่องมันดูสะใจดี มันจะกระทืบรัวๆ ถ้า cooldown มันติดหมายถึงโอเปอร์หมด มันก็จะใช้ช่องนี้แทน ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็น skill cooldown ที่มันน้อยลง ก็คือ ไม่ติด cooldown ติด cooldown ตามธรรมชาติมันอะไม่ได้ติดแบบ ค่าลดไล่ไม่พออะไรอย่างงี้ skill auto อีก skill หนึ่งก็คือเป็น skill เดโวแล้วก็กิงเกตซึ่งเดโวผมใช้โล่ทองเข้าไปอยู่ในนี้ด้วย เป็น skill ชุบ เอ้ยเซตนี้เนาะนี่ อันนี้ กิงเกต skill เดียว โอเค งั้นผมจะปิด skill นี้เพราะผมจะ test คนเดียวไม่มีพระเนาะ ผมจะกินอาหาร haste แค่1อันเนาะ แล้วก็ ธาตุไฟ1ทีเนี้ยตัวที่จะตีแรงที่สุดเดี๋ยวผมจะตีเป็น หมา แต่ไม่รู้จะต้อง test ตัวไหนบ้างนะ แต่เอา test หมาให้ดูก่อน เขา test เวลเท่าไหร่กันวะ เพื่อนๆเขา test บอสเวลเท่าไหร่กันอะ หรือเวลตามธรรมชาติมันเลยวะ ปกติเขา test บอสกันเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย127เลยปะหรือ test 120วะ120ใช่ไหมเออเหมือนเขา test 120โอเควิธีเล่น skill ตอน test damage ผมก็จะกด buff ให้ครบ3อันแล้วก็ auto เนาะก็คือ1 2 3แล้วก็ไปเลย ซึ่ง cooldown ก็อยู่ประมาณนี้ ไหน F4 เหมือนเดิม ซึ่งจะเห็นความเบามันก็เบาจริงแหละ <laughs> น่าจะทำได้แค่นี้มั้ง ถ้าเป็นหมาก็น่าจะ180มั้งได้1,800มั้ง ประมาณนี้ 1,560 ละกันเนาะอันนี้คือ stat ที่ทำได้ในปัจจุบัน ที่ต้องเสียการ์ดกับเสียหมาไปก็คิดว่าจริงๆก็ไต่ขึ้นได้อีกระดับหนึ่งละกันแม้กระทั่ง ถ้าใส่การ์ดธาตุไฟเพิ่ม ที่หัวก็ได้ damage เพิ่มอีก ตอนนี้ set damage ก็ประมาณแหละ 1,560 เนาะที่เห็นเมื่อกี้ทีนี้เดี๋ยวจะลอง test เป็นถ้าขนาดใหญ่ผมจะเบาแล้ว ขนาดใหญ่เอาเป็นอะไรดีอะ Orc Lord เหรอ ขนาดใหญ่น่าจะไม่รู้ถึงพันหรือเปล่านะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปตอนขึ้นเยอะๆมันก็จะ 300% พีโบก็อยู่ที่ประมาณนี้ตอนบัฟติด <coughs> น่าจะเกาะอยู่พันถ้วนนะ อาจจะไม่ถึงพันก็ได้ โอเค 990 ประมาณนี้สำหรับตีขนาดใหญ่เนาะก็ เป็นธาตุที่ผมน่าจะตีได้ดีที่สุดเนาะผมเล่นธาตุไฟ ก็ถือว่าก็ต้องยอมรับว่าตีเบาลงนะในแง่ของ ล่าบอสจากประเด็นทั้งสองอย่างที่บอกไปก็คือออฟการ์ดเฮมและ สัตว์เลี้ยง ถ้ามองว่าเราอยากจะล่าบอสอยู่หนึ่งก็คือตัดทิ้งเลย choice การย้ายประดับไปการ์ดถ้าจะไปการ์ดให้ไปที่อาวุธเพราะอาวุธสุดท้ายไปจบที่วิดอินคีดได้ ถ้า <coughs> อยากจะกลับมาล่าบอส หรือสุดท้ายมองประดับไปแค่กิฟเฟนก็พอเพื่อ Final Head เนาะโอเคก็อันนี้สำหรับ Dps test แล้วกันก็น่าจะประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยละกันเนาะโอเค